ดอบลิชแอปพลิเคชันแอปช้อปปิ้งและขายสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวรวมรวมสินค้ามากมายทั้งอาหารเสริมเพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณความงามและเครื่องสำอางมากกว่า50แบรนด์ที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี แถมยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าการโปรโมตแอปพลิเคชันเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วอัปเกรดสถานะจากัตเมอร์เป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกับเราด้วยวิธีที่ไม่ยุ่งยากมีรายได้หลักร้อยถึงหลักล้านได้ยังถูกกฎหมายถอนเงินค่าคอมมิชชั่นแบบเดียวทามายใน,นหนึนาทีได้รับมาตรฐานการผลิตการันตีใบรับรองจากหน่วยง,งานงออรัฐสคบและกระทรวงพาณิชย์ รับตัวแทนแบบไม่สต็อกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ทั้งในไทยและเอเชียสมัครฟรีผ่านแอปพลิเคชันดอกริดาวน์โหลดเลยที่ a p p Store, g o o g l e p l a y และแ p ป a l l e r y